มาพี่น้องมาก็มาต้มส้มกบใส่หน่อไม้ส้มมาพี่น้องมากบใหญ่อืมแก้วคนน่องไก่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มา เอานี่บวงไข่นี่บวงเจ้า
มามาหน้ามากินไก่แม่แกะไก่เนี่ยกินมาเนี่ยละ
หอมไปตู้ให้
ไก่ทอดเนี่ยเอา
ได้พี่น้อง
เอาวะ
ไอ้ตัวออกจากต้นผมเพื่อตัวพอดีอืมขาตัวเสียขาตัวเสียไปใส่ต้องหาวันนี้อืมอ๋ออ่าตักเนาะกินได้แม้ทั้งกระดูกอืมลูกจำน้ำเลยครับ
นี่หล่นไก่แซ่บไก่ทอด
อืมเด้อพี่น้องเด้ออืมว่าครบมันแซ่บผู้อื่นเรื่องแซ่บถ้าไข่มันครบมันแซ่บทุกอย่างที่หลายเพราะเราหมักก็คือกันเนาะถ้าคนยกให้ครบแซ่บเรื่องมาก็ไข่มัน
ไปหมักตูมันขาตุย
เออมันจะซื้อมาคือเขาไปเลย
ให้บักแดงหน่อยเฮ็ดนะเราต้องกินใหม่ๆ
เขาเศร้าเลยพี่น้อง
เขาสิมายามมื้อแลงประจันฝนมันตกคือเมื่อวาน
อืม
เขานำมาจะเช้าแล้วนะ พอดีเขาจนบ่ายสาม
อืม
คนหลายนำเลยพี่น้อง เพื่อสิลงทะเบียนแล้วพอแห้งรอคิวกัน เจ้าหน้าที่เพิ่นลงให้เฮา สะดวกสบาย การลงทะเบียนก็คือการแจ้งที่อยู่ที่พักนั่นแหละที่พักอาศัย
อืม อืม เราไปใส่ยุงใดอยู่ใส่เนาะ
อืม
อ่ามันมีแห้งคอแต่พี่น้องเลย
กบก็ซื้อตั้งแต่อยู่คำสิงห์ผู้บัน
อืม
ข่อยคั่วไว้ ล้าอยู่บ่นี่ลูก มามา เอาไก่มาลูกมา เอาเร็วๆ ไอ้พวกคอมเมนต์เนี่ยนะไอ้พวกคอมเมนต์ข้างช่องนะกูสั่งสั่งนะ อีกคนหนึ่งแหกปากบอกว่ารักลูกว่าฉัน อีกคนหนึ่งเอาใจใส่ลูก นักสู้สิไปเปรียบเทียบหากันเห็นอย่างเนาะเอ่ยน้องเขาเนาะ บอง
กินข้าว มาม่าไว้กิน
กินมาม่า Yummy. No, no, no. กินมาม่า
กินมาม่า
บอกชัดเจนนะเรียบร้อยเริ่มบอกชัดเจน
กินไก่ก่อน
กินมาม่า
กิน ไก่
No, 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 no,
โนโน
no.
พี่น้องว่ารู้เรื่องบ่ได้เนาะ
No, no,
อืม
สีอะไรเนี่ยสีอะไร
no.
เออสีเหลือง
ให้พี่น้องตัดสินเอารถว่ามาน่าเริ่มพัฒนาไป
เอามาไปต้มหน่อยมะ
อืม
นะ ต้องต้มน้ำก่อนรู้เปล่า
พัฒนาหลายเติบแล้วเนาะมาน่า อืม แต่คนน่ะใจหวานมองไม่เห็นพี่น้อง เอาไป
แหกปากบอกว่ารักลูกแต่ไม่เอาลูกไปโรงเรียน ลูกกูสิแหกปากด่ามึงเหรออีสันดาน
เขา เขาไปโรงเรียนเขาก็มีการพัฒนาขึ้นคุณครูกับผ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
กูก็หักดอกลูกกูนะ แต่มึงนะมาหักแทน
แซ่บเหรอกินได้ไหมไก่อ่ะ
มึงอยากเจอกูแหกปากด่ามึงบอกมึงจะสิพ่อใจ
อิ่มอยู่เนาะ อืม ลูกมันไม่พูด พูดไม่รู้เรื่องไม่รู้จักถามพ่อถามแม่ ไม่ยินไปสำคัญกินมาม่านะลูกนะ อืม เอาไปไหนอีกพี่น้อง แต่เขาพัฒนาการช้าถ้าเขาพัฒนาเรื่อยๆ ลูกเขาเป็นคู่ตอนเรียนโรงเรียนพิเศษไม่ได้เพิ่นทีถ้าว่าน้องเขาไปต่อได้บ่ แต่ย้อนว่าเพิ่นสัมผัสแล้ว อืม โอ้ร้อนทั้งร้อนน้ำทั้งร้อน
ลืมซื้อน้ำแข็งเขามาเนาะ
อากาศ
เออกินข้าวแล้วออกไปข้างนอกเด้อนี่
อืม
ไปนั่งกินข้าวเบิดเลย
อืม พยอมค้าตัวไปกินทุกไทย อืม อืม นุ่งของ ครับ เนี่ยออกขอโทษพี่น้องว่าสุภาพในขอโทษเด้อ อืม นี่มันสุดยอด
อ้าวแม่ก็ลืม
อืม
เอาไปแม่ก็ใส่น้ำพริกบัด
ตักออก
ข้าว
อืม ตัวใหญ่ตัวเดียวอิ่ม เอาน้ำมันต์ กบเจ้าไม่กินเด้อกบเจ้า โอ้ย ก็ไม่กินนะครับ มาเขาเด้อ ไปด้วย ถ้าไหวน้ำมันต์